สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆจ้ะอ้าวหนู <laughs> กำลังจะสวัสดีตกตกกรงโอเคโอเคเดี๋ยวให้แก้ตัวนะฮะ ให้แก้ตัวนะเอ่อเพื่อนๆให้น้องแก้ตัวหน่อยนะฮะ แหมเสียฟอร์มหมดเลยนะ กำลังถ่ายทำนะ ออกรายการเพจไก่แจ้บ้านบังลิก <laughs> หนูเป็นไงหิวเหรอ นะครับนี่ก็รีแลกซ์กันยามค่ำๆนะครับกับสีทองทองนะแหมมนต์เสน่ห์ นะครับเรามาดูชิวๆอ้าว หนูจะแหมพอเปิดประตูนี่ อยากจะลงมาข้างล่างนี่มันค่ำแล้วนอนก่อนแหมพอกลางวันให้พาออกมาเดินเล่นคงติดใจนะฮะ มันก็เพาะตรงเลย <laughs> นะครับผมนี่ก็เป็นสีทองนะครับผม ไก่แจ้สีทองเพื่อนๆก็จะเรียกทองหางดำนะก็คือในอ่างมันดำ <laughs> นะครับผม ก็มนต์เสน่ห์ความสวยงามนะครับของไก่สีทองที่บ้าน ก็จะขี้เหร่เนะ <laughs> ขี้เหร่เนะนะครับตัวนี้ผู้ตัวผู้ก็ รุ่นราวคราวเดียวกันเลยพี่น้องกันเนี่ยสามตัวเนี่ยสี่ตัว นะครับผม อ่าเป็นไงเห็นสีทองที่บ้านแล้ว นะครับ พอที่จะน่าเบื่อน่าเบื่อ <laughs> ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับผมแค่ว่า เราก็มีให้เพื่อนๆได้แอ น้ำยาใหญ่กันบ้างนะนิดๆหน่อยๆโอเคนะครับไก่แจ้บ้านบางลิกนะครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามจ้ารีวิวกันเท่านี้แหละจ้ะ บ๊ายบาย